บ่ต้องแจ่มเหล้าก็แซ่บเนาะ
กินบ่เหล้า สู้บ่
<laughs>
เอา
จี่หนังนี่ต้องจิ้มกับอันแจ่วปลาแดกทรงเครื่อง โอ้ยแซ่บเข้ากันฮู้หอมๆเนาะ เป็นละเออแม่ อ่าเพิ่มไฟให้รอเลยเด้อ เสียงแซก <laughs> ว่าเสียงแซกว่ะ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้ก็ยินดีทุกยินดีต้อนรับทุกคนเด้อ แล้วก็ มื้อนี้น้องตุ๊กจะมา พาทุกคนมากิน กินอาหารสุดพิเศษที่โดนๆจะได้กินเทื่อนึงเหรอตะตะดา นี่ไงทุกคนหนังควายจีหรือว่าเผาหนังนั่นเองเนาะทุกคนหนังควายหนังงัวนี่แหละทุกคนเนาะ อ่าน้องชาย ไปซื้อมาเนาะเมื่อก่อนหันแม่แม่ฝากมาให้อยู่แต่ว่า เอ่อจะเส้นน้อยกว่านี้แต่ว่าอยู่เวียงจันทน์จะเส้นใหญ่ๆเด้อทุกคนเด้อหนังควายจีเป็นเมนูหนึ่งที่คนลาวเขานิยมกินกันเนาะทุกคนจะกินกับเอ่อ จะบองหรือว่าเฮ็ดไปไปเฮ็ดออมเฮ็ดอ่าออมบอนกินเนาะทุกคนแบบออมหนังออมหยังหั้นนะทุกคนแกงขม แบบแกงแคหั้นนะทุกคนแต่เว้าไปกะซับทางบ้านน้องตุ๊กเนาะทุกคนแต่ มื้อนี้จะพาทุกคนไปจีหนังควายอาหารเลิศรส <laughs> เลิศรสมากเนาะทุกคนเนาะ เลิศรสจริงๆก็จะมีอันกินข้าวกันกับผมกับน้องข้างห้องเนาะทุกคนก็เป็นไทบ้านหรือว่าไทแขวงเดียวกับน้องตุ๊กนั่นเองก็คือน้องไม้น้องติ๊กเนาะแล้วก็น้องชายน้องสาวของน้องตุ๊กเนาะทุกคน แล้วก็นี่เป็นหนังควายที่น้องชายน้องตุ๊กซื้อมาครึ่งโลส่วนเขาเพิ่นขายหันโลหนึ่งสี่สิบห้าพันเลยทุกคนสี่สิบห้าพันก็จะบ่ถึงหนึ่งร้อยบาทนั่นเองเนาะทุกคน อะไร <laughs> บ่ถึงหนึ่งร้อยบาทเนาะ พูดได้ <laughs> เอาไปเลย
อ๋อไปยุงบักหลายๆ
เอาไปสักสามหน่วยไหมมังนาวบ่ค่อยมีน้ำ
แซ่บน้องเอาไปแล้วมันนั่น ตุ้งติ้งตุ้งติ้งบอกไปตุ้งติ้ง
เอาตัวมาตัวนี้เอาตุ๊กติ๊กว่ะ
น้องตังเว้ย ไปตุ้งติ้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งโอ้ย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 
บ่คือตัวแมวได้ติดตรงๆ
เนี่ยมาเอาไอ้ตุ๊กมาเอานี่นะของใบนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออลองพูดจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวน้องตุ๊กวีข่าวกันเลยค่ะไปเฝ้าหนังกันเลย อ่าหนังนี่ซื้อมากบอกบ่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทุกคนเด้อฮ้อนหลายทุกคนอยู่เวียงจันทน์นี่ฮ้อนหลาย เรียนจบแล้วเนาะซึ่งน้องตุ๊กเรียนจบแล้วแต่ว่าน้องตุ๊กยังจะบ่กลับบ้านเพราะน้องตุ๊กก็อยากไปลองฝีมือที่น้องตุ๊กอ่ะเรียนหยิบเรียนตัดเครื่องมาเนาะทุกคนอยากไปลองอยากไปลองแบบเอาประสบการณ์หรือว่าเอา อยากไปเรียนรู้สูตรทางร้านของเขาหั้นนะทุกคนแบบว่าความละเอียดความแบบการบริหารจัดการร้านเขาแบบเครื่องนุ่งถือที่แบบเขาตัดหั้นนะมันเป็นแนวเดิมเนาะทุกคนก็จะประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไป อ่าวีข้าวแล้วก็ไปเฝ้าหนังแล้วก็เฮ็ดตำบักหุ่งกินข้าวกันเนาะทุกคนไปเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเฝ้าหนังกันเนาะซึ่งน้องตุ๊กจะบ่เป็นคนเฝ้าแน่นอน จะให้น้องใจเป็นคนเผาเลยเนาะทุกคนเนาะเผาหนังหรือว่าจี้หนังเนาะทุกคน นี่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  ปิดเถอะได้ไหม ปิดเสียงอะไรไหม คือเสื้อลายแทลิก
สนุก
อันนี้คือน้องชายน้องตุ๊กเด้อทุกคนชื่อ
หลาย
ฟีลิก
จังไรไวแล้วไว
มีพระเอกคนเดียวนะนี่ เสื้อลายๆจังไดไว แสดงว่าขี้ข้านเฝ้าไรเถื่อ
หลายถือเลยพี่
จี้เนาะจี้หนังจี้หนังนี่เขาจะดังเตาถ่านแบบนี้เด้อทุกคน คือฝนตกมาเขาก็หอบเขากวงห้องเนาะ เตา
เกมตกแล้วเกมตกแล้ว
เดี๋ยวนี้ฟ้าห้องแล้วฝนสิตกละ ซึ่งเราก็จะมีเมนูพิเศษนั่นก็คือ ตำมะคุง
อย่าแย่งมาเด้อเสือสีเหลือง
เอ้าเหมือนงานปานนี้เนาะนี่
ไม่ไหวไม่ไหวมื้อนี้นะ
น้องใหม่
หน้าไม่ให้
มันสวยธรรมชาติเนาะ งามธรรมชาติ
วันสุดนี่
<laughs> ไม่เป็นไร
สุดนอน
จ้า น้องไหมเด้อทุกคนสบายดีเลย
สบายดีทุกคน เห็นอยู่หลายคลิป
เออ เห็นอยู่หลายคลิปไปอัปเดตให้ฟังหน่อยตี้อันนั้นน่ะ
เอามันขึ้นงามแล้วนะ
สวนผักอ่ะคืนงามแล้วว่ะ
ขึ้นงามแล้วได้
เอ อ
ไปเบิ่งได้เด้อ
ไปเบิ่งไหนซิซูตี้ <laughs>
เออ ไปเด็ดมากินก็ได้เป็นกินแล้ว
อืม เออเป็นกินแล้วได้อทุกคน อืมกำลังหอมจีหนังเลยเนาะทุกคนเนาะ กำลังหอมจีหนังเลยมีไฟสายส่วนตัวเลย สำหรับเสือได้คิด อืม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 แซ่บๆเด้อ
โอเคไม่ใช่คนตำ
เอาขี้มือใส่ล้วนๆเด้อ
ขี้มือล้วนๆเค็มนิดๆ
<laughs> อู้ฟ้าห้อง ติ๊กแซ่บๆเด้อ เป็นเด็กกะลิก บ่คือนางซำเหนือ
บ่
นางเวียงจันทน์บ่คือนางซำเหนือ
บ่
คิดว่านางคน
นางเสนอตัวขอมือนิดนึง
นางซำเหนือนี่ทอนิ้วมือนี่เนาะ
เป็นแล้วผม
เป็นแล้วเป็นไว ทุกคนจี้นางนี่แกมเรานี่แซ่บ บ่ต้องแกมเราก็แซ่บเนาะ
กินบ่เหล่า เย็นผู้ชาย สู้ตัว เอาน้องนี่ดิ
<laughs>
เอากินแล้วแก้วนึง
จี้หนังนี่ต้องกินกับอันแจ่วปลาแดกทรงเครื่องโอ้ยแซ่บเขาฮ้อนๆหอมๆ
ไปตรงไหนนึงก่อนนะ
เป็นละเอิ้นเด้อ
เจ้า
เสียดาย
โด
เจ้า
โดย โดย
แหมเฟิร์มไฟเฮอรอเลยเด้
จะเมามือไป
ทุกคนค่อนเนาะนางบ่ได้เลยจ้า
พัดลมมันจะเปิด
เออ
พูดทุกคนฝ่ายอ่ะ
อย่าเปิดมาทางนี้
อืม
ชุบเลยจ้า
ครับ
ป้าปากกลางดีเลยว่ะ แล้วมาจังแซ่บวิตามินเยอะ
จานดิ
เออแป๊บนึง ก่อน
โอ้ย
อื
เปียก
มเขียงแตก <laughs> ล่าสุดเขียงแตกแล้วนะทุกคน โอ้
นะครับ
เป็นตาแสบแท้เลย
สุดยอดแล้ว
มีเจียวปลาแดกเครื่องเนาะกินกับหนังนี่
ว่าที่แบบใครซื้อบัวขาวหมองหมด
เดี๋ยวละ เอามา
ใครตัวยุ่งพัด
จานมา เอาจานมาเลยครับ
เมืองเก่าเขาเนาะ สุดยอด
โอ้ยกินเนื้อเกลือว่ะ
โอลิโอลิ
จีหนังคอยหรือแบบจีหนังวัวเนาะทุกคน
เกลือขนาดตัวสองพัน
เป็นเมนูบ้านๆที่แบบหากินไม่ยากและก็ไม่ง่ายเนาะ ที่ลาวนะ <laughs> แต่ที่ไทยไม่รู้จ้า
จะไป
อืมโอเค ได้แล้วสองอัน
มีหำ
โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ช่วยช่วยช่วยเป็นตัว
ยั่ว ยั่วยั่ว
ตัวของมือนี่นะ
เป็นอะไรยิบซิมแล้วแซ่บบ่
จ้ะ
บ่เคยมาเลยติ พอดีแซ่บ มีหนังมีอันนั้นเนาะ
ติ๊ก
ต้มสู่ชีวิตแล้วแต่เรากิน
เคย
อืม
ไอ้โบยูตัวนี้
<laughs>
เออบ่บ่แม่นบ่มักน้ำผด
โอ้ย
ชิมเบิ่ง
เอากูมันไฟแล้ว ปะมันโอ้
แซ่บบ่
แซ่บ
ได้ดาวนี่
อ
ชิมมั้งไหมื
ม
จาง จางแล้วจางเหอะเซอเหอะ จาง ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง กูตั้งสื่อไว้แล้วจะมาให้ได้ตรงมาหรอก
โอ้ยก็แห่ จิกจางเกลือ
ฮะ
ป้านี่นะ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะ
รวมตัวกันเมื่อไหร่เป็นเรื่องค่ะทุกคน
จับเป็นหมามา
อือหือ เต็มจานเลยพูนๆ อย่างอร่อย สีสันแบบ
อย่างมือเลยเดียว
สุดยอด
มืออะไรแผ่ปะหัวน่ะ ตุ้งติ้ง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 
จีหนังแซ่บๆ
กินได้อยู่อะไรแค่
ไม่ไม่รู้ใครเลยนะ
พูดพูดพูด
มาเด้อ มาเด้อ นี่เนาะนางเฮาเนาะทุกคนนางควายจี
เขาโอ้
มึงมีแจ่วปลาแดกเครื่องนี่กูแซ่บเลย อ้อข้าวฮ้อนๆ
เดี๋ยวเราทางตอนนี้
กูก็หักษานี้
ทางหาเนวิ่งนะ
มาไหน อืม
เอาเขาอยาก
ข้าว
ตกแล้วเนี่ย
ได้กินตอนห่อนน่ะ
ข้าวเกาหลีเออข้าวข้าวเกาหลีมาเลย ข้าวไก่หน่อย
พ่อเอา
หอมหอม
อุ้ยผมมีแก้วเนาะ
กินเท่าตอนจ้าห่อนๆครับ
กินหยังต้องกินฮ้อนๆหรอกถึงแซ่บเนาะจำฮงเลย
ลืมบอกแล้วเอาจานมามือ
หมูเฮา คนในห้องแถว
ลืมก่อน
ตั้งก็ไม่ยังวะ
อืม นี่ข้าวเอคนยังแซ่บเนาะทุกคน
เอาแต่มันไม่จืด
เฮ้ยเอ้ยเหรอ
เมนู
เอา
รู้เหอะ
เอาเช้ามา
มือเป็นหนองเลยดู ตะกี้ล่ะ
โอ้โหเรือเห็นให้เต็มโตเลย
ตะกี้ล่ะเอาน้ำมันเลยดูเหอะกันสื่อ
มันสภาพเขา
เนี่ย
ทุกคนกินข้าวแล้วล่ะเด้อ นั่งลิ้นกันอยู่หนองเนาะทุกคนเนาะฝนตกหาฝนก็หากะตกเนาะทุกคนมื้อนี้ก็กินจีหนังกับข้าว จีหนังงัวหนังควายเนาะทุกคนคือแบบวุ่นวายขนาดตอนก่อนสิกิน กำลังกินแล้วก็ฝนก็เริ่มไหลเนาะทุกคนเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งจากพื้นเนาะน้ำเปียก คือแต่ก็ม่วนสนุกดีชีวิตในเมืองเนาะทุกคนเนาะ ง่ายๆแต่ว่าถามว่าคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดเด้อทุกคน ก็อยากกลับบ้านแด่แต่ว่าใจหนึ่งก็อยากแบบอยากไปลองฝีมืออยู่ในร้านเขาก่อนเนาะทุกคนเนาะร้านใหญ่ๆร้านแบบ แต่ว่าเรื่องตัดเป็นบ่ก็ก็พอเป็นแต่ว่าเรายังบ่มีประสบการณ์ใน ในการหยิบให้มันหลายนะทุกคนแต่เราต้องได้ฝึกได้ซ้อมหลายๆแต่ซึ่งเน้อมื้อนี้หั้นน้องตุ๊กก็ได้เฮ็ดคลิปสั้นๆเล่าชีวิตแล้วก็ เล่าการเป็นอยู่ของน้องตุ๊กให้เบิ่งเนาะทุกคนแล้วก็พากันกินจีหนังแซ่บๆในมื้อที่แบบก่อนที่ฝนตก ก็ฝนตกแล้วนั่นแหละทุกคน แต่ว่าหนังนี่แซ่บเนาะหนังอยู่เวียงจันทน์ซื้อมาน้องตุ๊กซื้อมาเนื้อกิโลหนึ่งอะ สี่สิบห้าพันเนาะทุกคนแต่ว่าบัดซื้อมาครึ่งโลครึ่งโลก็ก็จะบ่ถึงหนึ่งร้อยดอกทุกคนเพราะว่าโลหนึ่งก็เกือบฮอดหนึ่งร้อยเนาะทุกคนเนาะเกือบถึงหนึ่งร้อยบาท แซ่บมากอืมจีหนังเพราะเป็นอาหารที่แบบ จะว่าหากินง่ายก็ ก็หากินง่ายถ้าตั้งใจไปซื้อ <laughs> แต่ถ้าว่า อ่า เมนูแบบนี้ต้องกินกับแจ่วปลาแดกนะทุกคน แจ่วปลาแดกเครื่องอะนะ มันต้องเข้ากันแน่นอน หรือว่าแจ่วปลาบำซำเหนือหั้น แบบจี่เผาร้อนร้อนมาแล้วก็ข้าวนึ่งร้อนร้อน เผาใหม่ใหม่ อื้อ ทุบกินกับข้าวแจ่วปลาแดก คือถ้าแม่ย่าร้องก็ ถ้าแม่ย่าร้องก็บ่ บ่ค้านหั้นน่ะ ประมาณนั้นแหละทุกคน <laughs> ความแซ่บหั้นนะ เออ บ่แปลกเลยที่ตุ้ยเด้อทุกคนเด้อ ส่วนคลิปนี้นะน้องตุ๊กก็ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์หรือว่าไปหากินอั่น จี่หนังก็ได้เด้อทุกคนเด้อ <laughs> หากินจี่หนังก็ได้เด้อทุกคน ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ในวันง่ายๆสบายเนาะทุกคนเนาะ